โอเคครับ ก็เหมือนอย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปรีวิวของรถผมนะว่าเดี๋ยวผมจะทยอยอ่ารีวิวของรถแต่ละคันที่ออกทริปอ่าที่เคยออกทริปด้วยกันหรือว่าที่รู้จักกันครับ ก็วันนี้เริ่มที่คันแรกนะครับ ก็เป็นของน้อง POYO นะครับ คนนี้อ่านี่คือ เด็กที่สุดที่ออกทริปกับเรานะครับ น้อง POYO น้อง POYO อายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบห้าครับผม
เออ สิบห้านะครับ ทุกคนก็ออกทริปด้วยกันแล้วอ่ะก็เดี๋ยวมาดูเลยครับว่า รายละเอียดที่เป็นมาเป็นความเป็นมาของรถ POYO น้องมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเดี๋ยวฝาก POYO แนะนำตัวสักหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อ POYO ครับ อายุสิบห้าครับ ซึ่ง เด็กที่สุดในกลุ่มแล้ว
ใช่อ่ะคำถามขออันนี้เดี๋ยวจะถามทุกคนคำถามแรกเลยครับทำไมต้องเป็น GD ครับ
ผมว่ามัน น้ำมันประหยัดดีครับ แล้วก็ feeling การขับขี่มัน มันมันดีครับ มันรู้สึกมันสนุกครับ
อืมโอเคคันนี้ได้มาเป็นมือหนึ่งหรือมือสองครับ
มือสองครับผม
อ่าโอเคพอจะบอกราคาได้ไหมจำราคาได้หรือเปล่า
ตอนนั้นได้มาประมาณหมื่นเดียวครับผม
หมื่นเดียวเป็นรถเดิมใช่ไหม
เดิมๆนะครับผม
อ่าแต่ว่าเหมือนได้จากคนรู้จักไหมใช่ปะอ่าได้จากคนรู้จักเขาที่เคยทราบกันมานะครับอ่ะโอเคก็ภาพรถน้อง
ใช่ครับผมรู้จัก
POYO ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเจาะทีละอย่างเลยเดี๋ยวเอาจากอ่าอะไรดีอ่าเอาจากเอาจากชุดหน้าไปก่อนแล้วกันครับอ่ะเอาข้างบนก่อนอย่างแรกเลยครับอันนี้เป็นแฮนด์ทรงอะไรครับ POYO ไม่ทราบชื่ออ่าไม่เป็นไรนะครับพอดีคืออ่าต้องบอกอ่าคุณผู้ชมอย่างเงี้ยเพราะว่ารถรถเนี่ยมันมีเป็นรถที่เขาเรียกอะไรครับคือน้องอ่ะด้วยน้องแค่อายุสิบห้าเนาะบางทีหลายอย่างอ่ารถน้องก็ไม่ได้ทำคนเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าน้องก็ทำเยอะแต่ว่าอันนี้ก็จะมีพ่อน้องที่เขาช่วยทำด้วยนะแต่ว่าวันนี้คุณพ่อไม่ได้มาเนาะก็จะสัมภาษณ์น้องอ่ะอันไหนอาจจะตกหล่นไปบ้างเดี๋ยวถ้าผมไม่หาข้อมูลเพิ่มได้ผมจะ insert เพิ่มนะครับโอเคแฮนด์มันก็เป็นประมาณนี้เนาะแต่ว่าเป็นไอมี crash bar ตรงนี้นะครับที่น้องเพิ่มเนาะอันนี้ของยี่ห้ออะไรนะครับ
มอเตอร์วูฟครับ
โมโตวูฟนะครับก็เป็น crash bar จากปกติเป็น handlebar เออ อ่ะแล้วมาดูที่ตรง handlebar ในนี้มีสวิตช์อะไรบ้างครับแนะนำหน่อย
เป็นไฟสปอร์ตไลท์ครับ
อันนี้เป็นสปอตไลท์
เป็น ใช่ครับ อันนี้อันนี้คือ
แล้ว
โวครับ
โว
และนี่คือ ยู เอส บีชาร์จแบต
ยู เอสบีแล้วอันนี้คืออะไรครับ
ไฟสปอร์ตไลท์เหมือนกันครับ
สปอตไลท์กันเอาทำไมมีสองอันนะอ๋อมีสองตัว ใช่ไหม โอเคครับอ่ะพี่ฝากเปิดสปอตไลท์หน่อยครับ
อันนี้ตรง
อ่าอันนี้ไฟเหลืองนะครับอีกอันบนอ่าเป็นไฟขาวอ๋ออย่างนี้เองอย่างนี้นะครับทุกคนก็คือเป็นเหมือนกันทั้งสองอันนะครับเพียงแต่ว่าน้อง อ่าใส่ตีสองชุดเนาะซ้ายขวาสองชุดประมาณนี้ โอ้นี่ ก็จะประมาณนี้ครับก็สวยงามอยู่นะ โอเคครับอ่ะ ปิดไฟได้เลย หลอดหน้าก็เป็น แอล อี ดี แล้วเนาะ
ครับผม
เป็นตรงรุ่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมไม่ได้แปลงเนาะเรือนไม้เป็นไม้คู่ เป็นของทั่วไปเนาะของแต่งไม้คู่ทั่วไป อันนี้วัดรอบใช้งานได้ไหม
ได้ครับผม
ได้จริงนะครับ อาจจะมืดนะครับมองไม่เห็นหน่อยแต่ละก็เป็นวัดรอบทั่วไปครับคุณผู้ชมก็บอกเกียร์บอกอะไรครบ
ใช่ครับ
บอกทุกอย่างครบยกเว้นเกียร์น้ำมัน
ครับผม
<laughs> ไม่มีอ่ะโอเคครับผ่านมา อ่ะเลื่อนลงมาหน่อย ชุดดิสได้ข่าวว่าเพิ่งทำมาวันนี้หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ครับผม
ก็อันนี้เป็นชุดดิสน่าน่าจะเป็นโซนิกนะครับอืม ก็เป็นแผงคอเดิมเนาะไม่ได้เปลี่ยนแล้วก็น่าจะเป็นแปลงแปลงเอ่อน็อตหัวโช้คนะครับน็อต GD เดิมแปลงแปลงเกลียวเอานะครับก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ก็น่าจะชัดเจนเป็นจานยกโซนิกจานยก เอ๊ะ หรือเปล่าใช่แหละมั้งใช่แหละ <laughs> ใช่ปะคืออันนี้ก็ไม่ชัวร์นะพอดีว่าคุณพ่อน้องทำให้เนาะเขาก็ไม่ได้บอกว่าของรุ่นอะไรแต่ว่าผมคิดว่าน่าเป็นโซนิกครับเพราะว่าใกล้เคียงกับของผม ทั้งระยะตำแหน่งยึดไอหูโช้คอะไรต่างๆอันนี้ข้อสิบเจ็ด อ่ะโอเคบังโคลนครับ
ก็เป็นของแต่งวินเทจทั่วไป
ของแต่งวินเทจทั่วไปนะครับราคาประมาณ
ตอนนั้นผมซื้อมาได้ประมาณหกร้อยครับผม
หกร้อย โอเคแล้วลืมถามพวกราคาด้านบนเลยแล้วไอ้พวกไฟอ่าไอ้พวกสปอร์ตอะไรนี้เท่าไหร่ครับ
คู่หนึ่งประมาณ สองสามร้อยครับผม
สองสามร้อยประมาณนั้นเนาะโอเค เรือนไม้ก็ประมาณถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณขายในออนไลน์ก็ประมาณเรือนละสี่ห้าร้อยประมาณนั้นถูกไหม
ประมาณนั้นครับ
ตกสองอันหนึ่งก็ไม่เกินพัน
ใช่ครับ
เนาะแต่ว่าแปลงสายไฟเองปะ
ใช่ครับเดินเองหมดเลย
ใช่นะครับนี่นะครับเด็กสิบห้านะครับไล่สายไฟเองนะทุกคนคิดดู <laughs> ก็ไม่ได้เกินความสามารถนะครับอ่ะ อ่ะยางครับแต่ก่อนตอนออกทริปด้วยกันเนี่ยตอนนั้นเป็นยางฟันเลื่อยแต่นี้เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เป็นไงครับ
ใช่ครับ ก็
ยางของ
ยางของ ไอ อาร์ ซี ครับผม
อือฮึพอจะทราบขนาดไหมครับเบอร์อะไรเอ่ย
ขอบสิบเจ็ดอ่าสามร้อยครับผม
ขอบสิบเจ็ด สามร้อยหรือเก้าสิบทับเก้าสิบนะครับทุกคนก็ถ้าตีเป็นเลขนิ้วก็จะเป็นสามร้อยเนาะวงล้อเป็น อาร์ ซี บี ใช่ไหมใช่
ใช่ครับ Racing Boy
ขนาด สองจุดเจ็ดห้า นะครับก็คือหน้ากว้างของกระทะล้อเท่าของผมเลยของผมก็ สองจุดเจ็ดห้า ไอ้ สองจุดห้า เหมือนกันพูดผิดครับใช่ สองจุดห้า รัดกับยางเก้าสิบก็ทรงประมาณนี้เลยนะครับสวยเลยนะ ลักษณะ feeling เป็นไงครับหลังจากเปลี่ยนมาเป็นตัวตัวนี้มันเป็นเหมือนประมาณแบบ อ่า roadster ใช้งานทั่วไปเป็นไงดีกว่าฟันเลื่อยไหม
ดีกว่าครับก็เบาครับยกล้อง่ายดี
<laughs> ยกล้อเลย <laughs> โอเคอ่ะถัดมาครับไอตัวนี้ crash bar อ๋อเดี๋ยวได้กลับมาแป๊บหนึ่งยางเส้นเท่าไหร่ครับลืม
ผมซื้อมา พันหนึ่งครับผม
พันหนึ่งมือหนึ่งเนาะเป็นไม่ใช่ยางเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นเบิกใหม่ยางพันหนึ่ง
ครับ
ประมาณนั้นอ่ะโอเคครับทีนี้มาตรงเรียกว่าอะไรดี crash bar พักเท้า
ที่ พักเท้าใช่
เรียกว่าอะไรดี <laughs> เราเรียกว่าอะไรครับ เราเรียกว่าพักเท้าเพราะว่า
แฮนด์แฮนด์จักรยาน
แฮนด์จักรยานเอ้า เดี๋ยวทุกคนผมนึกว่ามันเป็น crash bar แฮนด์จักรยานจริงๆด้วยเฮ้ย <laughs> เฮ้ยเจ๋งว่ะ โอ้แปลกมากครับ <laughs> ผมเพิ่งสังเกตจริงๆเฮ้ยแฮนด์จักรยานนี่น้องไอเดียสร้างสรรค์ว่ะ ก็คือการล้มได้ด้วยแล้วก็เอาพักเท้าได้ด้วยถูกไหม
ถูกครับ
โอ้ก็ค่อนข้างเก๋ไปอีกแบบนะครับ เออมันเท่ดีว่ะเจ๋งว่ะ แล้วการติดตั้งติดตั้งไงครับเนี่ย
ก็ยึดน็อตกับที่มันยึดกับตัวเครื่องครับผม
อ๋อยึดได้เชื่อมมาครับหรือว่ายังไงอ๋อเชื่อมติดกับโครงไอกับตัวไอหูอันนี้อ๋อเดี๋ยวนะ
เชื่อมเชื่อมครับ ใช่ครับทำตีที่ยึดมาอีก
ตีที่ยึดมาตรงนี้นะครับก็คือเป็นสร้างเป็นชุดเชื่อมเชื่อมชุดกับไอเขาเรียกสร้างขาจับจับยึดกับตรงน็อตยึดหูเครื่องนะครับเนี่ยเห็นไหมทุกคนเห็นไหมไอยึดหูเครื่องเนี่ยสองฝั่งเหมือนกันก็จะหยับ แข็งแรงอะเนี่ยคุณดู โยกอะทั้งรถ จับตรงเนี้ยโยกทั้งรถ สุดยอดจริงอะแฮนด์จักรยานบอกราคาได้ไหมหรือว่าของเก่าบ้านเก็บ
ก็ของเก่าไป
ของเก่าคงไม่ทราบราคานะถ้าซื้อก็ไม่กี่ร้อยประมาณนั้น อ่ะอันต่อไปเฮ้ย อ่าเอาอะไรอ่ะเดี๋ยวค่อยมาพักเครื่องยนต์ทีเดียวดีกว่า เอาเป็นของถังน้ำมันก่อนอันนี้ทำอะไรมาบ้างครับถังน้ำมันถังเดิม
ถังเดิมครับลอกลอกสีครับ
ลอกสี แล้วก็ขัดผิว ลอกโดยการขัดใช่ไหมครับหรือยังไง
ขัดแล้วก็ใช้น้ำยาลอกสีนะครับ
อ่าใช้น้ำยาลอกสีแล้วก็แล้วก็ขัดให้มันเป็นรอยอันนี้ตั้งใจให้ขัดให้เป็นรอยป่ะครับหรือว่ายังไง
ใช่ครับให้เป็น
ตั้งใจให้มันขัดให้มันเป็นรอยนะถ้าสังเกตเนาะทุกคนจะเห็นแล้วก็มี สนิมอันนี้ขัดแล้วได้เคลือบป่ะครับไม่ได้เคลือบ
เคลือบครับแต่เป็นธรรมชาติ
เคลือบธรรมชาติเอ๊ะ
<laughs> เคลือบแล้วมันมันแบบ
มันหลุดอ่าอ่าสีไม่ดีครับแต่ก็ได้
อืมใช่ครับ
feel ไปอีกแบบครับเพราะว่าเนี่ยก็เกิดสนิมหน่อยแต่ว่า คือจะบอกว่าดีมันเป็นค่อนข้างดิบที่จะผมว่าสวยอะเออมันเป็นถังดิบที่สไตล์ดิบๆอะครับเออ อ่ะโอ้ยเพิ่งเห็นวกมาตรงนี้นิดนึงโทษทีนะครับอ่าคุณผู้ชมมือใหม่นิดนึงในการขายรีวิวอาจจะวนไปวนมาบอกแฮนด์คลาสสิกราคาเท่าไหร่จำได้ไหม
ปอกก็ประมาณสองร้อยครับผม
สองร้อยเป็นลายข้าวหลามตัดทั่วไปนะครับน่าจะคล้ายๆกับของผมนะผมผมก็ราคาประมาณนั้นไม่แพงมาก อ่าที่จับมือถือทั่วไปครับเล็กๆน้อยๆอ่ะไล่มากันต่อทีนี้ อ่าเสร็จปุ๊บอ่ะ อันนี้ก็เป็นฝาข้างอันนี้ทำยังไงครับลายนี้เนี่ย
เอ่อ เอาสติกเกอร์มาวางครับแล้วก็ตัดเป็นรูปลายไฟแล้วก็พ่นครับ
มาวาง แล้วก็ตัด พ่นเอา
ใช่
อ๋อหมายถึงว่า ก็คือสติกเกอร์น้อง POYO เนี่ยเอาสติกเกอร์เนี่ยมาวางมาวางทับตรงนี้ถูกไหม
ใช่ครับเป็นเทปใช่
แล้วก็กรีดให้เป็นลายไฟนี้
ใช่ครับ
แล้วก็พ่นไปทั้งหมดเลยแล้วก็ลอกตรงนี้ออกที่ที่กันไว้
ใช่ครับ
ตรงนี้ก็จะไม่โดนสีนะครับแล้วตรงที่โดนสีเนี่ยก็จะ โดนออกมาเป็นลายไฟแบบนี้เหมือนกันทั้งสองข้างเนาะ อ่ะโอเคไล่มาโช้คของอะไรครับ
เป็น วาย เอส เอส ครับผม
โอ้ วาย เอส เหรอเนี่ยอ๋อนี่ไง รุ่นอะไรครับพอจำได้ไหมสปริงเงินด้วยค่อนข้างสวยเลย มันมีสปริงเงินด้วยเหรอ วาย เอส ไม่มั่นใจ <laughs> อันนี้หาเองหรือพ่อหาให้
มันมาตั้งแต่แรกแล้วครับ
อ๋อติดรถมาโอเคครับรถคันนี้เป็นเป็นมือสองนะน้องซื้อมามือสองอันนี้โช้ค วาย เอส มันติดรถมาเนาะเป็นสปริงเงินนะครับแล้วก็มีไอยกโช้คด้วย อาร์มเดิมนะไม่ได้ต่อก็สูงผมว่าดูจากสายตาเนี่ยสูงกว่าของเดิมอยู่ประมาณนึง น่าจะสูงกว่าของเดิมประมาณสักสองนิ้วได้ประมาณนั้น โอเคไล่มาไล่มากระเป๋า
กระเป๋าได้จากเชียงกงครับผม
เชียงกงพอบอกราคาได้ไหมครับ
อ่าคู่หนึ่งก็ หกร้อยครับผม
หกร้อยโอเคอ่ะทีนี้ล้อหลังครับเป็นยางฟันเลื่อย ล้อล้อหลังอ่าสเปคเป็นไงครับอธิบายหน่อยครับ
ขอบสิบเจ็ดครับสี่ห้าศูนย์ครับผม
สี่ห้าศูนย์ยางใช่ไหมครับยางเป็นยางฟันเลื่อยของแชมเปี้ยนนะครับสี่ห้าศูนย์แล้วไอตัววงล้อล่ะครับความหน้ากว้างเท่าไหร่เท่าล้อหน้าไหม ล้อกระทะล้อ
สองจุดห้าศูนย์
ก็คือเท่ากันกับล้อหน้านะครับก็คือสเปควงล้อของน้องเนี่ยของ POYO เนี่ยเท่ากันกับผมเลยครับสีเดียวกันด้วยนะครับเป็นสีดำเนาะของ อาร์ ซี บี ล้อ อาร์ สองจุดห้า ก็นี่ครับ สองจุดห้า รัดยางสี่ร้อย ฟันเลื่อยนะมันก็จะแน่นๆเต็มๆหน่อย สุดยอดเลยอ่ะไล่ขึ้นมาครับบังโคลน บังโคลนเป็นของอะไรครับ
เอ่อ จี ที โอ ครับผม
จี ที โอ นะครับบังโคลนหลังเนาะไฟเลี้ยวไฟท้ายล่ะครับ
ไฟเลี้ยวนี่เป็นของฮาร์เลย์ครับ
โอ้ ดูนี่กำปั้นนะครับดูไฟเลี้ยว <laughs> ใหญ่ขนาดไหนทุกคนคิดดูใหญ่เท่ากำปั้นอ่ะ สวยมากสวยมากอ่ะอ่าพอจะแจ้งราคาเลยครับเป็นมือว่าเป็นของมือสองไม่ทราบราคา
เป็นของมือสองครับไปได้มาเดินตามตลาด
อ๋อ ได้มาตอนตลาดเนาะโอเคแล้วตัวไฟท้ายนี่แหละครับของอะไรเอ่ย
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ไม่แน่ใจแต่ว่าทรงสวยดีนะครับประมาณนี้เนาะ ก็น่าจะเป็นทรงผมว่าน่าจะเป็นรถเก่าสักรุ่นนี่แหละพวกทรงพวก เจ เอ็กซ์ พวกอะไรพวกนี้ โอเคครับ ทีนี้ ไล่ขึ้นมา อ่ะตัวเบาะอันนี้เป็นเบาะอะไรครับเบาะเดิมปะ
เบาะเดิมครับแล้วก็ตัด
ตัดตัดโค้งช่วงนี้เนาะแต่มันจะสั้นกว่าเดิม
ใช่ครับ
โอเคครับแล้วก็อันนี้เป็นท้ายเดิมใช่ไหมไม่ได้ตัดโครงท้ายเดิมๆ
เป็นท้ายเดิมครับแต่เคยตัดไปแล้ว แล้วเบาะก็เลยเป็นแบบนี้
อ๋อ อ๋อโอเคก็คือเดี๋ยวผมอธิบายครับก็คือน้องเนี่ยเคยตัดท้ายมาแล้วรอบหนึ่งก็คือตัดใส่ท้ายยูหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมอ่าคันนี้เคยทำท้ายยูมาก็คือท้ายยูตามรูปเบาะเลยเนาะแต่ว่าเพียงแต่ว่าไอ เอ่อแล้วก็ทำไมพอตัดไปปุ๊บไม่ถูกใจหรือไงถึงเชื่อมกลับคืน
คือพ่อนั่งไม่สบายครับ
โอเคครับก็คือคนซ้อนนั่งไม่สบายนะครับทุกคนก็เลยต้องก็เลยต้องทำก็เลยต้องกลับมาเชื่อมเหมือนเดิมเนาะก็ต้องบอกคันนี้ว่าก็ทริปที่ไป สระบุรีกันก็ ซ้อนกันสองคนพ่อลูกนะครับขี่ด้วยกันเนาะยืนพื้นก็โอเคเลย อ่ะ โอเคก็กันตกเดิมโอเคประมาณนี้ทีนี้มาเรื่อง โอ้เดี๋ยวนะเพิ่งมกเห็น ขาตั้งของอะไรครับเนี่ย
อ่าเป็นของเดิมเนี่ยครับแล้วก็ต่อใช่ครับ
ของเดิม แต่ว่าเชื่อมต่อใช่ป่ะ อ๋อนี่คือผ่ากลางแล้วก็เชื่อมเลยนะครับ ของเดิมเนาะนี่ ก็สูงก็น่าจะเป็นตรงนี้นะที่เชื่อมน่าจะประมาณสองนิ้วได้เพิ่มขึ้นมาสองนิ้วเนาะเพราะว่าถ้าเป็นขาตั้งเดิมนะครับด้วยพอล้อกว้างขนาดนี้นะครับมันจะทำให้องศาของขาตั้งเนี่ยค่อนข้างเอียงมากรถ มันจะจอดไม่สวยแล้วก็เขาเรียกอะไรมันโน้มโอกาสที่จะล้มมันก็ค่อนข้างค่อนข้างมากเนาะของผมเนี่ยยังด้วยด้วยความที่ของผมเนี่ยมันของผมก็ไม่กว้างเท่าของน้องก็ก็ยังรู้สึกแล้วแต่นี่แบบใส่ยางล้อหลังยางสี่เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกเยอะ โอเคอ่ะทีนี้ เมื่อกี้เราเห็นสติกเกอร์อะไรแวบๆฝั่งนี้วนมาฝั่งนี้หน่อย เอ๊ะเอ๊ะยังไงสติกเกอร์นี้มายังไงไหนอธิบายสิทำอะไรมาบ้าง
ก็นะครับ ทำเครื่องเป็นลูก ห้าสี่
อ่า
แล้วก็แต่งแคมซิ่ง
อือหือ
แค่นี้ครับผมเอ้ยแล้วก็แผ่นคลัตช์แต่งครับ
เต็มระบบใช่ไหม ก็คือมีลูกมีแคม มีเวทด้วยไหมครับ
ไม่ได้เบรกครับ
ไม่ได้ใส่เวทเนาะแต่ว่าใส่แผ่นคลัตช์เป็นคลัตช์ซิ่งหรือว่าเป็นพัดคลัตช์ห้าแผ่นครับ
คลัตช์ห้าแผ่นครับ
อ่าเป็นคลัตช์ห้าแผ่นนะครับสเต็ปนี้เนาะแล้วก็คาบูเป็นคาบูอะไรครับ
เป็นคาบูอ่าเบสร้อยยี่สิบห้าครับ
เวฟร้อยยี่สิบห้าเดี๋ยวผมไป insert
เบสเบสพี่เบส
เบส
เบส
เบส ของอะไรวะ
ซูซูกิเบส
อ๋อโอเคอ่านี่นะครับทุกคนฝั่งนี้นะอันนี้เป็นคาบูซูซูกิเบสนะครับร้อยยี่สิบห้านะครับ ก็จะประมาณนี้อ่าวันนี้เรามีคนช่วยเยอะนะครับ <laughs> โอเคก็ เบสร้อยยี่สิบห้านี่กี่ซีซีแล้วครับเอ้ยร้อยยี่สิบห้าซีซีเหรอก็บอกร้อยยี่สิบห้า <laughs> โอเคก็เป็นเขาเรียกนะก็เป็นร้อยยี่สิบห้าซีซีมันก็จะใกล้เคียงกับสเต็ปลูกที่เราทำมาห้าสี่เนาะเพราะว่าห้าสี่มันก็จะอยู่ที่ประมาณร้อยยี่สิบห้า ร้อยสามสิบประมาณซีซีประมาณนี้ก็จะใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็แปลงก็ไม่แน่ใจกรรมวิธีเนาะแต่ว่าอันนี้ มาจะมาประมาณนี้อ่ะ ทีนี้มาที่ท่อครับ ท่ออันนี้เป็นท่ออะไรเอ่ย
เมกาโฟนครับผม
ครับผมของอะไรครับ
ผมได้มาจากในกลุ่ม เอส อาร์ สี่ร้อย
อ่าได้มาจากกลุ่มนี้อ่าแล้วคอท่อเหรอครับ
คอท่อเป็นคอท่อ GD เดิมครับแล้วก็ตัดใส่ปลายท่อ
อ๋ออ๋อเป็นคอท่อเดิมเหรอครับเนี่ย อ๋อนี่เดิมๆเลยเหรอ ตัดตรงไหนครับเนี่ย ช่วงนี้ปะ
ไม่พี่ตรงนี้
ตัดตรงนี้เหรอ
ตรง เนี้ย
อ๋อนี่ตัดส่วนตรงนี้นะครับ เอ่อได้ได้ขัดเงาด้วยป่ะครับใช่ไหม เพราะจริงๆท่อเดิมเป็นสีดำ
ใช่ครับก็ผมขับมาก็ลอกๆมา
อ๋ออันนี้ท่อนี้ ท่อปลายปลายท่อนี้ได้ได้มาในกลุ่มเอสอาร์เราแต่ว่าคอท่อนี้ลอกมันลอกอย่างนี้อยู่แล้วแล้วว่าเราทำเองฮะ
ผมซื้อท่อในกลุ่ม GD แล้วก็
อ๋อ
มาตัดใส่
อ๋อซื้อท่อเดิมท่อเดิมในกลุ่ม GD นะเพื่อมาตัดเอาคออย่างเดียวแล้วก็มาเชื่อมเข้ากับปลาย เอส อาร์ โอเคแล้วปลาย เอส อาร์ นี้เป็น ไม่มีแบรนด์นะครับก็เป็นงานทั่วไปใช่ไหมพอจะรู้สเปคไหมสแตนเลสหรือว่าเป็นเหล็กชุบหรืออะไร
สแตนเลสครับผม
ปลายปีเนียมป่ะครับสีอย่างนี้ใช่ป่ะหรือว่าปลาย
ใช่ปลายพรีเมียม
ปลายปีเนียมนะครับอือฮึ ก็ค่อนข้างที่จะ ใหญ่อยู่นะครับน่าจะตรงนี้ไม่มั่นใจแต่ว่าน่ามันสองนิ้วได้ตรงปลายท่อเนาะ โอเค อ่าขอฟังเสียงหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับผม
นิดๆหน่อยๆนะ ไม่ต้องเบิ้ลนะ <laughs> นี่ เออ สตาร์ทมือก็มีครับ โดดเอาเท่ <laughs> แต่เท่จริงเท่จริง โอเค ก็เท่าที่ฟังนะตอนนี้ก็ค่อนข้างนุ่มนะครับ ไม่ไม่ดังมากเนาะ เรียกว่าขึ้นเขาใหญ่ได้ ใช่ไหม น่าจะ
น่าจะครับ
น่าจะยังไม่เคย
ยังไม่เคย
อ่า ก็ยังไม่เคยวัดถูกไหมก็แต่ผมคิดว่าเท่าที่ผมฟังมาก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงเบากว่าท่อผมอะท่อผมก็วัดมาแล้วก็ประมาณนั้นก็ขึ้นเขาใหญ่ได้ได้พอได้อยู่อะไรเงี้ยผมคิดว่าคิดว่านี่ก็น่าจะขึ้นเขาใหญ่ได้สบาย พอเบิ้ลนิดนึงได้ไหมเบาๆเบาๆหน่อยอะนิดเดียวพอนิดเดียวโอ้โอเค ไม่ต้องไปแล้วเขาใหญ่อะ <laughs> โอเคโทษที <laughs> โอเคเขาใหญ่บ๊ายบาย <laughs> จบแล้วโอ้โหลั่นมากนะครับ โอเค อ่านี่ก็เป็นมีกองน้ำมันนี่เนาะโอเค เดี๋ยวดับรถเลยครับ อ่าทีนี้ขอถาม feeling การใช้งานหน่อยครับ เป็นไงการใช้งานมาปัญหาที่เจอหรือว่าอะไรอยากแนะนำเพิ่มกับคนที่จะสนใจที่จะขี่เจ้า GD หนึ่งหนึ่งศูนย์คันนี้ไหมครับ
ก็นะครับข้อดีก็คือมันประหยัดน้ำมันแล้วก็เท่ครับข้อเสียก็คือหน้าช่วงหน้ามันเบาครับเวลาขับด้วยความเร็วสูงๆมันจะยกลอยครับ
อ่าโอเคใช่ครับก็ก็วิธีแก้ปัญหาพวกไอ้หน้าไอ้ไอ้หน้าเบานี่ก็คืออาจจะ อาจจะต้องไปเขาเรียกใส่กันสะบัดเพิ่มอะไรอย่างนี้เนาะอ่าเพิ่มความหนืดหรือว่าโหลดโช้คลงอะไรอย่างนี้เนาะแล้ววิธีของรถ GD เนี่ยแกนไอ้แผงคอเนี่ยมันไม่ใช่แผงคอแบบแบบเป็นแบบรัดโช้คโหลดได้เหมือนรถเหมือนพวกโซนิกหรือพวกอะไรอย่างนี้นะครับมันจะต้องเป็นการตัดแกนอย่างเดียวเนาะใช่ก็เป็นการตัดแกนอะไรอย่างนี้ถึงจะช่วยโหลดได้นะครับ
ใช่ครับ
แต่ก็สามารถทำได้ครับมันเป็นการตัดทั่วไปลงกลึงทั่วไปก็ทำได้เนาะโอเค ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวนะอ่าแล้ว feeling เครื่องยนต์ล่ะครับเป็นไงทำเครื่องมาการประหยัดน้ำมันกับคาบูนี้เป็นไง เพราะว่าจริงเรื่องเครื่องเครื่องยนต์เนี่ยใน GD ก็เขาเลยมีมีคำถามมีมีคนอยากได้คำแนะนำมากมายเลยทั้งเรื่องคาบูเรื่องการทำลูกจะลูกห้าสี่ห้าห้าห้าเก้าอะไรว่าไป feeling ลูกห้าสี่เครื่องนี้เป็นไง
เหนียวครับผมมันไม่มีอาการเอ่อไม่มีอาการลูกติดอะไรเลยครับเหนียวมาก
อืม ทำมานานนี่ครับลูกห้าสี่นี้
เมื่อเดือนที่แล้วครับผม
ทำเมื่อเดือนที่แล้ว แล้วก็ไป test กันที่
ที่สระบุรีอะ
สระบุรีอ่าโอเคก็ก็อ่าผมบอกไงสองคนน้ำหนักรวมกันเกินร้อยแน่ๆร้อยน่าจะร้อยเท่าไหร่ร้อยกว่าเลยปะร้อยห้าสิบนะ
ร้อยกว่าน่าร้อยกว่า
อ่าน้ำหนักคนซ้อนรวมกันประมาณร้อยห้าสิบครับ แต่ว่าก็ขี่ยืนพื้นแปดสิบกันสบายเนาะแล้วก็ช่วงขึ้นเนินอะไรก็ได้อยู่เนาะสบายเลยเนาะไม่มีปัญหาเลยก็สำหรับใครที่สนใจห้าสี่อ๋อเบอร์สเตอร์เหรอครับสเตอร์อะไรเอ่ย
ได้อยู่ เอ่อข้างหน้า
รู้พอจะทราบเบอร์ไหมหน้าเป็น
ข้างหน้าเป็นสิบสี่ครับข้างหลังสามห้าพระอาทิตย์ครับผม
หน้าสิบ หน้าสิบสี่หลังสามห้าก็เป็นสเปคเดิมนะครับทุกคนก็คือสเปคเดิมโรงงานแต่ว่าเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนยี่ห้อเป็นเป็นของพาทิตย์แล้วอ่าขนาดเดิมครับสี่สองแปดไหมหรือว่าสี่สองศูนย์
สี่สองแปดครับ
สี่สองแปดเท่าเดิมนะครับประมาณนี้อ๋อนี่เพิ่งสังเกต อะไรเนี่ย ฝาครอบโซ่ทำไมมันไม่เหมือนชาวบ้านเนี่ย ไปทำอะไรมาเนี่ย
พ่นสีเอง
พ่นสีเองแล้วก็ตัดด้วยโซน <laughs> ตัดโชว์นี่นะจริงๆมันจะเป็นของเดิมเนี่ยมันจะเป็นปิดมิดอย่างนี้เนาะน้องก็ถอดมาพ่นสีแล้วก็ตัดช่วงช่วงนี้ออกเนาะ นี่ก็จะประมาณนี้แล้วก็ถอดไอ้ไอ้ที่บังพักเท้าออก โอเคครับอ่ะแล้วอ่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันสำหรับคาบูเบสเป็นไงครับกับลูกห้าสี่ประมาณเท่าไหร่
ลิตรหนึ่งก็น่าจะวิ่งได้ประมาณเอ่อ สามสิบโลมั้งครับ
สามสิบโล ลิตรหนึ่งสามสิบโลอ๋อโอเคนะครับก็ค่อนข้างกับลูกห้าสี่สามสิบโลนี้ผมเรียกว่าประหยัดเลยนะก็ อ่าเท่าเทียบของเดิมนะของเดิมเนี่ยมันจะประมาณสี่สิบโลบวกนะครับแต่ว่าทำลูกแน่นอนครับเราขยายซีซีเพิ่มเนี่ยมันก็ต้องมีการกินกำลังกินน้ำมันเพิ่มอยู่แล้วนะครับแต่ว่ากินในระดับสามสิบโลเนี่ย ผมว่าก็ยังอยู่ในระดับที่โอเคนะแต่ว่าเนาะอันนี้เรื่องนี้มันเป็นแล้วแต่ส่วนบุคคลนะครับบางคนไม่ชอบเลยสามสิบโล แบบไปขับตัว อ่าขับตัวสามร้อยซีซีก็ยังเท่านี้เหมือนกันแหละว่าบิด top speed ได้ตั้งหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบอะไรนี่นู่นดีกว่าอีกแต่มันแล้วแต่มุมมองนะครับอันนี้มันรถคาบูมันก็จะอีก feel หนึ่งเนาะ มันมันไม่เหมือนกันแต่ว่าแน่นอน เราก็ไม่ได้ขี่เร็วกันอะไรขนาดนั้นเราแค่ทำเพื่อเพื่ออ่ามันเดินทางสะดวกเพื่อมันแบบว่าอะไรนะมันขี่สนุกขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่า step step ลูกห้าสี่ไม่ได้เป็น step เขาเรียกว่าเป็น step พื้นฐานที่ทำกันเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าไม่ได้รุนแรงอะไรมากแต่ว่าก็ขี่พอออกทริปได้ยืนพื้นร้อยหนึ่งได้อะไรอย่างนี้รถเดิมอย่างที่ทราบกันครับรถเดิม GD ท็อปหาน้อยมากนะครับที่คันไหนจะขี่ถึงร้อยเนาะเรียกว่ามีน้อยมากๆเลยแล้วกัน โอเคครับมีอะไรจะอยากจะฝากสำหรับ GD เพื่อนๆที่สนใจไหมครับสุดท้ายละ
อย่าลืมอย่าลืมไปซื้อกันนะครับ
<laughs> มือหนึ่งไม่มีแล้ว <laughs> น้องไปซื้อที่ไหนเดี๋ยวชี้เป้าด้วย <laughs> โอเคมีเท่านี้ไหมมีอะไรไหม ไม่มีก็โอเคนะครับก็ ของน้องประโยจบไปประมาณนี้ก็เดี๋ยวคันต่อไปเป็นของใครก็เดี๋ยวรอรับชมเลยวันนี้เราก็มาถ่ายกันที่อ่ากลางเมืองเสาชิงช้านะครับไม่ได้มาคนเดียวนะนี่ นี่เดี๋ยวสองคันนี้รอคิวรอแล้ว โอเควันนี้ก็ขอบคุณน้องประโยมากๆครับ ก็ โอเคครับทุกคนก็วันนี้ก็จบไปแล้วครับกับการรีวิวรถน้องประโยเนาะ ก็ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากอ่าคลิปนี้มากขึ้นนะสำหรับใครที่สนใจแล้วก็แนวทางต่างๆเนาะถ้าใครสงสัยอะไรก็สามารถ อ่าพิมพ์มาถามในกลุ่มแล้วกันครับเนาะเดี๋ยวจะขึ้น insert ลิงก์กลุ่ม GD ที่เราที่เราพูดคุยกันอยู่เนาะก็จะเป็นกลุ่ม Facebook ก็มีหลายกลุ่มเลยก็วันนี้ก็ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ